insight News เจาะลึกข่าวสารสาระรอบตัว สวัสดีค่ะ นี่คือ insight News วิโรจน์ โทรยินดีชัชชาติ ยืนยันส่งสก.ก้าวไกลเข้าไปทำงานร่วมกัน แก้ปัญหาความเหลื่อมล้ำให้คนกรุงเทพมหานคร ส่วนตนเองยังอยู่กับก้าวไกลต่อไป ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่อาคารอนาคตใหม่ ซอยหัวหมาก สิบสอง นายวิโรจน์ ลักขณาอดิศร ผู้สมัครผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร เบอร์หนึ่ง พรรคก้าวไกล โทรศัพท์แสดงความยินดีกับนายชัชชาติสิทธิพันธุ์ ผู้สมัครผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร เบอร์แปด ภายหลังมีการประกาศผลการนับคะแนนโดยพบว่านายชัชชาติมีคะแนนสูงที่สุดอย่างไม่เป็นทางการ นายวิโรจน์กล่าวว่าตนพร้อมให้สก.พรรคก้าวไกลไปร่วมทำงานเพื่อยกระดับสภากรุงเทพมหานครอย่างเต็มที่ พร้อมนำ สิบสอง นโยบายของพรรคไปสร้างเมืองที่คนเท่ากัน และแก้ปัญหาความเหลื่อมล้ำให้คนกรุงเทพโดยเฉพาะเรื่องรถไฟฟ้าจากนี้ต้องรอหารือแนวทางการทำงานกับนายชัชชาติต่อไป สำหรับอนาคตการเมือง ตนยังคงขับเคลื่อนกับพรรคก้าวไกลตามวิถีของอนาคตใหม่ต่อไป ในฐานะของฟันเฟืองตัวเล็ก นายวิโรจน์กล่าวต่อว่าได้ฝากประเด็นการทำงานให้สก.พรรคไว้สองเรื่อง คือ หนึ่ง จัดสรรงบประมาณให้กับประชาชนเป็นสำคัญ และทบทวนแก้ไขข้อบัญญัติที่เป็นอุปสรรคต่อประชาชน โดยเฉพาะเรื่องที่เจ้าหน้าที่รัฐไปถ่วงประชาชน และ สอง แก้ไขปัญหาคอร์รัปชันเพื่อยกระดับสภากรุงเทพมหานคร ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ได้นะคะ สวัสดีค่ะ